คนดี
ชื่อเล่นชื่อตาใช่ไหม
เชิญค่ะ ค่ะ
อ๋อใช่ตา
ขอยืนก่อนเลยนะ
คุณตานะคะคุณตา
คุณตา ง่าย
ขอยืน
ต้องขอเชิญครับ
เล็กเล่าก่อนแล้วกันเนาะเล่าก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
เล่าก่อน
ไปร้านน้ำแล้ว
ค่ะ
บอกให้ป้าอยากกินโอนติน แล้วพอดีป้าเขาจะเอาโอนตินกล่องเก่ามาให้ ผมก็เลยคุยเอ้ยป้าเอาเอาเอาอันนี้ เสร็จแล้วป้าเขาเอาโอนตินให้ปุ๊บเราก็ขึ้นรถเลย
ค่ะวางกระเป๋าไว้ก็ขึ้นรถ แล้วผู้กำกับก็คิดว่าไม่ได้คืนแล้วนะคะ
ก็
เพราะว่าลืมตั้งแต่บ่ายสี่
ครับ
มาคิดได้ตอนสอง
ใช่
ประมาณสามเมื่อวานเอาตรงนี้มันง่าย
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้เปิดเลย
อืม
ความตกใจเปิดปุ๊บนี่ค่ะ อันดับแรกนี่นี่เปิดตรงนี้ตรงนี้
ไปดูตรงนั้นเลย
เจอตังก็เลยเปิดเปิดดูพอเจอรีบปิดปิดหมดเลย แต่ขออนุญาตเขาก่อนไม่รู้แล้วก็มาเปิดเปิดตรงนี้แล้วเจอ
ค่ะ
มันเป็นกระดาษเอออันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีนำบัตรเหตุอะแต่มันมีใบเดียวคิดว่าคงไม่ใช่ของพี่คนไม่ใช่เจ้าของกระเป๋าแน่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเราจะไม่โทรเบอร์นี้ถ้าเกิดเขาสวมรอยมาบอกว่าเป็นจบเลย
อ๋อ โอ้โฮมีสติจริง ๆนะ
กลัว ก็เลยไม่โทร
ถือไว้ถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อนครับ
พี่พี่พี่หญิงอ๋อ
หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
ไม่เราไม่รู้ด้วยว่ามันหายตรงไหนนะฮะก็คือหายงานได้ได้ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญแล้วก็ได้รู้จักกับคุณพี่เขาซึ่งเป็น
ค่ะ
พี่ผู้ชายขอยืนหลังเลยครับ
อย่างดีนะ ครับก็ขอ
ขอยืนหลังสองคนเลยครับพี่ผู้ชายพี่ขอยืนหลังครับอ่า
มอบ เงินขวัญถุงแม้แต่เล็กน้อยนะครับก็ขอ
ชิดชิดหน่อยฮะชิดชิดหน่อย คุณตาเข้าไปใกล้ๆอีก
ให้ เอาไป
ตายืนกลางตายืนกลางนะเดินไปอีก
เห็นว่ามีลูกชายใช่ไหมครับก็อยากจะให้เออสอนลูกชายอะไรเงี้ยเป็นเงินขวัญถุงของให้กับบุตรแล้วกันนะครับเป็นเงินเล็กน้อยสองหมื่นบาทครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมค้างไว้ครับค้างไว้ครับ ค้างไว้นานๆ